สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับพวกเราชายสี่
ไอซี
เห็นมีคนร้องเพลง cover กันเยอะนะในช่วงที่ผ่านมา
อ่า เรามีไหม
ในเพลงนิโคตินนะครับเพราะว่าที่มีคลิปนึงที่เราโดนต้องโดนทำโทษฉันจะปลอบโยนหัวใจ
อ่า ต้องโดน ก็เลยคิดไอเดียได้
เกี่ยวกับเพลงเหมือนกัน ปกติอ่ะบางที่เขาจะเปิดเสียง Siri แล้วท่องเนื้อเพลงใช่ป่ะแล้วให้ทายว่าเป็นเพลงอะไร
อ่า อ่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบนั้นก็จะเหมือนเข้าไป
เราก็เลยมีไอเดียให้คนพูดแทน แต่พูดตั้งแต่ข้างหลังมาข้างหน้า เนื้อเพลงย้อนหลัง
ยากไป
เออ มั่นใจกันเปล่าครับว่าทุกคนเคยฟังเพลง
อ๋อ
bodyslam กันแน่นอน เพราะเพลงที่เอามาวันนี้เป็นเพลงของ bodyslam
อ่าเคย
พี่แบงค์ร้องนำ
แฟนคลับพี่ตูนนะครับพี่ชื่ออาร์ม พี่ชื่ออาร์ม
<laughs>
อาร์มครับ
เพลงเขาดังอ่ะก็ต้องรู้จักอยู่แล้ว
เออ
แน่นอนถ้าเปิดสุดก็ดังอยู่แล้ว
อาร์มอาร์มอาร์ม
ชอบฟังว่า
<laughs> เราเกิดมาแบบเป็นเด็ก
นะ
เก้าสิบ เนี่ยก็โตมากับวง
อ่า
bodyslam แล้วช่วงนี้เขามีโปรเจกต์ดีๆที่ทำตลาดใจอะไรอย่างนี้ด้วยไงก็รู้สึกว่าโอเคเอาเพลงของเขาเอามาลองทำคอนเทนต์ดูสนุกสนุก
นะฮะแต่ก่อนก่อนจะไปเล่นเกมหอมมากเลย
รักรัก
บอกกงๆยังไม่ได้กินข้าว
เฮ้ยบ้า
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
มึงสาบานไหมว่าเมื่อกี้มึงไม่เห็นกัน
ไม่เห็นอะไรครับเนี่ย
เหรอ
เขาจ่ายพวกมึงเท่าไหร่แล้ว
<laughs>
บราวนี่
คุกกี้
คุกกี้
อี
มึงจะขายงานมึงขายยังไง
อ่าอ่านบีฟสิ
กูเป็นลูกค้าเมื่อกี้ก็บีฟแล้วก่อนเข้าชื่อแบรนด์อะไรชื่อแบรนด์อะไรเนี่ย
ชื่อบูม
ชื่อแบรนด์ว่า ยิ้มยังคุกกี้อ่า
เอ้ยิ้มยังก็คือซีลมาอย่างดีแมลงไม่เข้าลมไม่เข้า
อือหือ
อันนี้ก็จะมีบอกต่างๆมีทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดกี่รสครับเนี่ย
ทั้งหมดสี่รสครับ ก็จะมีช็อกโกแลตวอลนัท salt caramel แล้วก็ marshmallow choc and choc แล้วก็
อืม
black peanut butter ลองแบะให้ดูหน่อย ชึกโอ้โอ้
โอ้ยนี่ไส้ข้างในเขาเยอะอยู่นะ
ช็อกโกแลตเหรอหรือคาราเมลอ่ะ
อืม ดึบ
อ๋อมีคาราเมลข้างในโห
คาราเมลข้างใน ทำทำอยู่มันหกลงมา
ยืดอะ
โอ้อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
โอ้ โหทีเด็ด
เออ
ยืดจัด
โอ้ย
ชิมเทสเนยถั่วสิ
อยากกินบ้างมัดมัดเมโล
แบบเนยถั่วแบบที่เราซื้อทานขนมปังเลยแบบเนยถั่วดีๆอ่ะ
อืม
อืมมันโลกมันนุ่มมากเลย
อันนี้อะไรวะเนี่ยวอลนัท
Soft ก็อร่อยนะ
อืม
มันช็อกโกแลตเป็น
ซอสคาราเมลมันจะมีแบบเค็มๆหน่อยปะ
เค็มๆใช่อันนี้เค็มแต่กรอบนอกนุ่มในเลยอะ
เค็มๆคาราเมลฮะ
เป็นคุกกี้นิ่มนิ่มๆอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
เอออร่อยอ่ะ
นี่ขนาดไม่ไม่ได้เวฟนะเขาบอกว่าถ้าอยากแบบเวฟได้ให้แบบอุ่นๆแบบ
อ๋อ แล้วเวฟจะอร่อยกว่า
อืมจะแบบเยิ้มๆข้างใน
นี่ก็ได้อะนะ
สำหรับช่องทางการติดต่อที่อยากจะซื้อหรืออยากอะไรเดี๋ยวพวกเราจะขึ้นไว้ให้ข้างๆตรงนี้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 
เยอะยังวะ
ฮะ
ไม่ขึ้นที่เดียววะ
งานขายให้รู้ว่าเราขายขายสุดๆเมื่อไหร่จะเล่นเมื่อไหร่จะเล่นเกม
ก็หลังจากที่กินคุกกี้กันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับ
เอากลับบ้านแล้ว
กลับบ้านเรียบร้อย เราก็จะมาเข้าการเล่นเกมของพวกเราดีกว่า ผมจะเป็นคนพูดเนื้อเพลงถอยหลัง แข่งกันยกมือตอบว่าเพลงนั้นชื่อเพลงอะไร และการลงโทษ สมมติอาร์มตอบแต่ผิด อาร์มต้องโดนเขียนหน้า ซึ่งอุปกรณ์การลงโทษก็จะมี อันที่สองคือ ลิปสติกนะฮะ สีแดง
เออ
เราก็จะมาใช้สองอันเนี้ยในการเขียนหน้า
สองอันนี้เหรอ อธิบายง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าตอบผิดโดนขีดหน้า
ใช่
ถ้าตอบถูกมีมีโอกาสขีดหน้าคนอื่น
มีโอกาสได้เขียน ลองเลยไหมครับเพลงแรกนี้เนื้อเพลงว่า ใจหัวในข้างอยู่ที่สิ่ง งามสวยไรอะมีไม่มัน ฝันอย่างเป็นไม้ท้ายสุดตอนถึงใจไว้เคย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เธอที่คนถ้าวันซัก ไปหรืออยู่จะเธอ
มันจำชื่อเพลงไม่ได้อะ
ใบเลยนะครับเป็นท่อนฮุก
เดี๋ยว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 ต้อง กูตอบ
<laughs> เพลงนี้มีชื่อเพลงว่า
เพลงครามคราม
เพลงเพลงคลามเป็นคำตอบสุดท้ายหรือเปล่าฮะ
ใช่ ใช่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 
เป็นคำตอบที่เอาละฮะเป็นคำตอบที่
คุณปัญญา คุณปัญหา
ถูกต้องนะครับสุดยอดจัด
แต่
ยาก
กินกลมจะ
เธอจะอยู่หรือไปสักวันถ้าคนที่เธอ
เคยไว้ใจอ่า
ไว้ใจ
โอ้โห
ถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน
จับจุดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เลือกอะไรดีนะ แป้งก่อนแป้งก่อน
เพิ่งซื้อมาเลยนะ
เออใช่
ผมยากจังวะกูคิดว่าง่ายกว่านี้
มันยากยากไปยากเกินไป
เออมันยากมาก
เออนอนก้นนอนก้นเวลา
อ๋อรูมันไม่นี่ไงมันไม่ได้
เออมันนอนก้นนอนก้น
เอ้ามึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยก็เพิ่งเจอกันทำไมแก่ไววะ
เออ มึงตลกมึงเอาซีนอีกแล้วเนี่ยเอาซีน
หมดกันไม่มีนัดเลย
เอ้าด้านหัวอยู่นี่
อ๋อโถเอ
เออ้
ย
ข้าวหลังอ่ะ
ฮะ
ถามดิแป้งเปิดตรงไหนกูใช้บ่อยกูทาทุกวัน
เอาโอเคเราขอโทษเอาทายหมูก็ได้จึงนึง อ่าแค่นี้
โอ้ยหมูโดนซะเยอะเลย
โอ
โอ้้ยเยอะไปหมดเลยอ่ะ
ยนิด
แย่เลยนะหมูเนอะ
เอาทิชชู่มาเช็ด
เออโอ้โห
เอาโทษโทษโทษต้องเป่า
เสียมือ
ก็เสือกกูอยู่ดีอะ อย่างที่สองนะครับ
มา
ยากอ่ะ
ยากยาก
ราวเรื่องลืมจะกว่าจนร้อง เบาแบ่งมาตาน้ำมีให้พอร้อง ครั้งสักร้อง ทีสักมันกลับให้ร้อง ไหมบ้างร้องจะอยาก แล้วอีกมากลับไม่คงรักแต่ คอยเฝ้าที่ไหนเพียงเหนื่อยหัวใจคำตอบเพลงนั้นคือ
ตอบ ปล่อยร้องกับพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกอยากจะร้องก็ร้องร้องจนกว่ามันจะชินและชา
ถูกต้องครับ เก่งจัดว่ะเลือกใครครับ
ไอ้ข้ามไอ้ข้ามไอ้ข้าม
อืม
หมดแรงเดี๋ยวมันหันด้วย
น่ารัก หันหันหน้าให้หันหน้าให้ดูหน่อยว้า
เอ้ยน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักอย่างที่สามของ bodyslam นะครับได้ไม่วิชีลายทำมันให้ข้ามีไม่ปวดเจ็บแค่ก็มันหลอกลวงรักความ อามตอบก่อนอีกแล้วนะครับ
ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวดไม่มี
มั่นใจไหมฮะ
ห้า
ค่าให้มัน
สี
สี่
อก่หักอกหัก
เอ ถูกต้องนะครับ
เลือกได้ใช่ไหมว่าทาใครก็ได้
เล่น
ชนะก็เลือกได้ว่าทาใครก็ได้
เออ
เล่นกันสามคนน่ะนะก็
เออ
นิดนึงนิดนึงเลือกพิธีกรพิธีกร
เลือกใครก็ได้
เออ
ไม่ได้โดนเลยนี่เขาโดนคนละหนึ่งพิธีกรไม่ได้โดนเลย
มึงไม่รู้สึกอะไรกูบ้างเลยเหรอ
ไม่ได้โดนนิดเดียวเปิดเดียว
นิดเดียว
เปิดเดียวเปิดเดียว
เม้มปากเม้มปากเม้มปากมา
ไอ้เหี้ยโจ๊ก
เฮ้ยโจ๊ก
เออ
เกอร์โจ๊ก
เกอร์
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักน่ารัก
เกอร์ เอ้ย
เอ้ ย มันเริ่มอาฆาตอาฆาตกูละ
เกอร์
อันนี้กูไม่ค่อยห่วงกันนะ
มึงห่วงมั้งเหอะ เชื่อกูเหอะนี่เพลงที่สี่นะครับเมื่อกี้
ไอ้อ่ะ
ใจโล่งแล้วขับวันทุกคืนทุกกันไปก็ไหนไปผู้ชมสีเป็นนี้คันรถว่ารู้ได้เราของใจหัวให้แค่ผู้ชมสีเป็นมันให้
ตอบครับให้มันเป็นสีชมพูเตือเตือเตือสติกเกอร์
ผม
bodyslam
ถูกต้องแล้วครั
เออเลือกเลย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 
บ เราให้พวกมันเลือกมึงเลย
จำจีป่ะ
เลือกเลย
จำจีมเขือเปอแปะ
อ่ะโอ้ยทาใครก็ได้ใช่ไหมครับให้มันเป็นสีชมพู
โอ้อันนี้มึงแดงหน่อยอะอาจจะต้องแบบ
เอาแดงหน่อยโอเค
เฮ้ยไม่ตรงขีดปากอาจจะลากขึ้นไปเปล่าโจ๊กเกอร์อะ
เอาจะหน้ายังไม่ยิ้มพออ่ะหลับตา
อ๋อ
เฮ้ยถ้ามึงให้กูยิ้มกูยิ้มได้นะ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ยิ้ม
เฮ้ยยิ้มคิมก็เหงือกแห้งพอดี
เออ
โอ้โห
ยิ้ม
โอ้อย่างยิ้ม
ไอ้เหี้ย
ยิ้มยิ้มมา
เลยอะ
ยิ้มกว้างไปปะ
ยิ้มมา ให้กล้องดูดิเนี่ยเออ
เฮ้ยมีคนขำตรงนู้นมีคนไหลโยก
ไหลโยก
นี่เพลงที่ห้าครับไหวไม่ทนจะแทบมันจนแทงทิ่มคมแหลมถูกหนามขวากด้วยไว้เอาโรยที่ทางกลับใจหนึ่งเพียงนานเนิ่นมาแรมรอนใจถอดไม่จะยันยืนคง เฮ้ยหมูตอบว่ะ
เรือเล็กคนออกจากฝั่งปะ
ผิด
ก็คือมึงมีสิทธิ์เขียนมันอย่างเงี้ยเหรอ
เออพิธีกรเป็นคนเขียน
ทำไมมึงไม่ให้มันตอบวะ ต่อจากท่อนเมื่อกี้นะใจถอดไม่จะยันยืนยังคนของใจหัวแต่ไหนขนาดแรงเรี่ยวมีจะมือสอง
ตอบตอบตอบ
อีกแล้ว
ทางกลับบ้าน bodyslam
ผิด
พี่เหรอ
ยังผิดอยู่
เฮ้ย
ต้องเป็นคามตอบคนสุดท้ายอ่ะ
ครับเออเออ
ดาวมีไม่นั้นฟ้าที่คืนค่ำใน
กูรู้แล้วอะไรกูตอบได้ไหม
ไม่ได้ครับยืนยัง
อ๋อ
คนของใจหัวแต่
เหี้ยวะ
ห้า สี่ สาม
อ๋
อ๋อ
สอง
อ
หนึ่ง
โอ้ย
แต่คืออะไรวะเดี๋ยวที่มึงบอก
ฮะ
แสงสุดท้าย
เออ
ต้องครับ
จบ
ไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกัน
เออ
นะ
เฮ้ยจะไปไหนกัน
ไอ้เหี้ย เออ
หน้าเราขาดแป้งนี่นะนี่
ท้ายกูว่า
เก็บกูไว้สุดท้ายด้วย โบะเข้าเบ้าตา
โบะ โบะด้วย
โอเคอยู่นะ
หืม
ก็ผ่านไปแล้วสองคนอันนี้ของอาร์มเอาเป็นเป็นแป้งเหรอเนาะง่ายๆไปไม่ต้องอะไรมาก
อ่ะ ตาเป็นแป้ง
โอ้โห
เดี๋ยวไอ้มึงเยอะ คนละนิดเลยนะน่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไอ้เขาเขาเป็นผู้เลือกไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันแปลก
ไอ้สัสมึงนี่นะ
หันมาดูกูนี่
เพลงที่หก
รอต้องไม่ว่ารู้ให้ทำที่ใจขอบต้องมากันทางร่วมเคยที่ฉันรักเคยที่ใจขอบยาก
ตอบตอบตอบ
ดี
อย่าขอบใจที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมาปลายทางปลายทาง
สี่
bodyslam
เฮ้ย
ปลายทางหรือยังไงไว้สัตว์ ปลายทางอะปลายทาง
คำตอบสุดท้ายหรือเปล่าครับ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ไปก่อน
คำตอบสุดท้ายหรือเปล่าครับ
มึงเอาอย่าเวลามาเล่นกูดิ
อ่าตอบอันไหนมึงเลือกอันหนึ่งมา
เป็นคำตอบ
ก็ตอบปลายทางแล้วพวกมึงไม่ตอบงมงายถ้าอันนี้ผิดอ่ะ
อ่า
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ทำไงก็ไม่ใช่วะ
เฮ้ยอย่าจับมือกูอย่างนี้
กูว่าแล้วทำไมมันให้เวลา
อ่ะ
มันพยายาม พยายาม
ตุกติกมึงอะตุกติก
กูถึงว่าทำไมวันนั้นบอกเฮ้ยบูมเป็นพิธีกรไหมเกมเนี้ยเดี๋ยวกูเป็นคนเล่นเองว่าอย่างงี้
อ้าวไม่ทำมึงก็ได้โอ้ยมันน่าสงสารสองคนอ่ะ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ เป็นเปาวุ้นจิ้นเปาวุ้นจิ้น
โอ้ยเปล่า
พันเปา
เพลงที่เจ็ดนะครับ
เพลงเพลงที่เจ็ด
เธอต่อคงมั่นยังมีใจแต่ก็มีไรอะมีไม่
อะไรอ่ะ
อยู่เดียวคนตัวยังก็ฉันอยู่เดียวคนนอนยังก็ฉันนอน
ตอบตอบเลย
เหมือนกูเล่นกับมันสองคนน่ะตอนเนี้ย
ตอบเลยความซื่อสัตย์
เออถูก
เอาแป้งมันก็ได้เออ
แรงเลยอ่ะ
อืม
ไม่อันนี้ไปจับได้ไอตอน
โดนละมั้ง
อ่าผิดฝั่งอีกแล้วอ่ะ
อีเหี้ยเอ้ยผิดฝั่งอีกแล้ว
พวกมึงสองคนอ่ะควรตอบถูกแล้วเอามันมั่งเว้ย
ทำโทษก่อนกูทำโทษก่อนกูทำโทษก่อนอ่านิดนึงนิดนึง
กูอีกแล้วเหรอ
ป๊า
โอ้โห
ดเข้ามา พานมองพานมอง
อ่ะตอนนี้โทรศัพท์สแกนหน้ากูไม่ได้
มา
จำไม่ได้เลย
เออสแกนไม่ได้จริง เพลงที่แปดเลือนลบจะเคยไหม
อ๋อ
อ๋อ
เสมอเธอถึงคิดยังฉันเธอแต่เพียงเห็นยังก็ครั้งทุกตาหลับเพ้อพร่ำคงยังฉัน ไหมรู้จะเธอ
กูรู้แล้วนะ
เสมอเธอถึงคิดยังฉัน
กูอยากยกมือแต่กูอยากให้มึงตอบได้มั้งเนี่ย
เธอแต่เพียงเห็นยังก็ครั้งทุกตาหลับเหมือนมึงรออยู่อะ
กูนึกมั่วแล้วแต่กูไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะ
อยากให้มันตอบได้บ้าง
กูอยากอยากออกบ้างเนี่ยอยากออกจาก
ตอบไปดิ
กูกูร้องเป็นเพลงได้เนี่ยแต่กูไม่รู้
ที่เนี่ย
จำชื่อไม่ได้
ไม่รู้
สิบ
อ่ะ โหบอดี้เพลงโคตรเยอะ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง
เฮ้ยเอาตอบกูตอบกูตอบ
อะไรคุณจบแล้ว
กูไม่ ไม่มึงเร็วไป
อาม
กูตอบ
คำขาดอยู่ที่พิธีกร
กูตอบ
อนาคินทุกอย่างมันจบลงแล้ว ข้าอยู่ที่สูงกว่า
มึงก็ดูหนังเยอะ นาฬิกาตาย
อ๋อกูไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเออมันจำไม่ได้นาฬิกาตาย
กูบอกแล้วรอบนี้กูจะทำโทษฝั่งโน้น
เย่เย่
มากเลยเพื่อน ดูมันดูไม่เชื่อใจ
เชื่อเชื่อเชื่อโคตรเชื่อเลย
ฮะโอ้โห เอาคำเลยคำดีกว่า ยอดเลย
เพลงที่แปดนะครับเธอรักได้เคยฉันวิชีที่ได้เสียจะเคยไม่ใจหัวสุดเธอรักคงยังมันสุดที่เธอรักเคยก่อนเมื่อ
มันตอบยกมือแล้ว
ครับผมหมู
เสียดายอะ
หมูผิดอีกแล้วครับ
<laughs>
ไปเป็นต้องมันวิชีแต่นั้นเท่ามากรักคงยังมัน
ยกมือ
ให้คำตอบบ้างดิ
ไอ้ยได้เดี๋ยวกูนึกชื่อเพลงไม่ออกไง
มึงโอ้โหกุยละ ความรัก bodyslam เมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไร
ถูกต้องครับ เอางี้ไหม หมูมันตอบผิดมึงก็ทำมันเลยทำโทษหมูเลยดิ
มึงก็ทำโทษไอ้หมูไปกูทำโทษไอ้คาม คนดี
My friend
เออคนดีอยู่แล้วนี่มา
โอ้โหช้อนขึ้นด้วย ไอ้เหี้ยกูจะเป็นภูมิแพ้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เหรอ
อืม
เงินภูมิแพ้เหรอ เราจะไม่ภูมิแพ้ถ้ามีหัวใจที่แข็งแรง
หัวใจ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เขาว่าหน้าตามีความรัก
ใช่เพลงที่เก้านะครับใจสนใครมีจะลงล้มท่าวันสักไปหายจางอุ่นอบที่กอดเลือนลบมันเหมือนดูนี้วันแต่ อยู่เหลือยังรักว่า
ตอบกูอยากตอบให้ถูกก็ดี
เอาให้ถูกสักทีเพื่อนเลย
กูรู้แล้ว
หลังฝน
โอ้ไม่ใช่
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
หมูผิดอีกแล้วครับ
ไอ้เหี้ยอีกแล้วไอ้สัส
เปราะบาง
ถูกต้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ
แค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่า ยังจำให้มี
โอ้ย
น้ำตา
คืออะไรพยาบาล
เป็นพยาบาลนะ
เพลงสุดท้ายนะเพลงที่สิบร้ายร้ายคำถ้อยกับใจเชื่อหลงลุ่มวายวุ่นวิชีตายปางช้ำเจ็บใน
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยสนไม่เคยเข้าใจ
ว่าแล้วอย่าเลย
ยาพิษครับผม
ถูกต้องครับ
เอ้ยฟันมันยังขาวอยู่เลยนะถ้าฟันเป็นสีแดงเป็นไงวะ
โห
อะไรนะ
<laughs> ลองดูลองดูลองดูยิ้มยิ้มยิ้ม
อะไรสีแดงนะ เฮ้ย
เวลาเรายิ้มอ่ะเราปากแดงละแต่ถ้ายิ้มแล้วข้างในแดงด้วยอ่ะมันเหมือนคนยุคเก่าที่กินหมากแล้วเวลากินหมากแล้วดูสวยดูหล่อยิ้ม
อ๋อกินหมาก
ยิ้ม
ไอ้เหี้ยเคี้ยวหมากเลยอ่ะ
เออเคี้ยวหมากดีว่ะ
ยิ้มยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้อง
เออ
ต้องขอบคุณพิธีกรของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่มา
สละเวลามาให้
เอาโจทย์มายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์หรือว่า inbox มาบอกได้ยังไงวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอะอะก็ว่ารัก เอะอะก็คิดถึง
ยากแน่เลย